ทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องบ้างว่าตัวเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยก็คือมีหัวแปรงนะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวนี้นะคะ เป็นฝาครอบนะคะ ป้องกันฝุ่นละอองนะคะ เวลาเก็บรักษาหรือเวลาพาไปต่างจังหวัด เพื่อป้องกันไม่ให้ขนแปรงนี้มันเสียนะคะสำหรับใครที่ใช้แปรงนี้ทุกวันนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนแปรงทุกๆสามเดือนนะคะ ในกรณีที่ใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็นี่คือปุ่มเปิดปิดนะคะ กดหนึ่งทีคือเปิด นี่คือความแรงระดับระดับที่หนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คือความแรงระดับที่สองนะคะ แล้วก็เรื่องเปลี่ยนถ่านนี้ต้องคอยเช็คนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยที่ขั้วของถ่านนะคะ มันอาจจะมีสนิมได้นะคะ ตรงนี้ก็ฝากดูแลนิดนึง แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นระบบป้องกันน้ำนะคะ สามารถใช้ เวลาที่สมมติเราอาบน้ำใช้กับฝักบัวนะคะ ตัวนี้น้ำไม่เข้าเครื่องนะคะ หรือว่าใช้ คือจะโดนน้ำอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไร จะมาดูว่าวิธีใช้กันเนี่ยใช้บริเวณไหนอะไรยังไง และแต่ละบริเวณของผิวหน้าเนี่ยใช้ บริเวณละกี่วินาทีนะคะ คือแต่ละบริเวณอย่างเช่นหน้าผาก แก้ม รอบจมูก รอบริมฝีปาก คาง อะไรพวกนี้ แต่ละบริเวณจะใช้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วินาทีนะคะ ในการทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวเราจะมีบอกไว้ว่า
กี่นาทีนะคะ ลองใช้
ให้ใช้น้ำหยดที่บริเวณหัวแปรงนะคะ แล้วก็สามารถหยดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดลงบนนี้ได้เลย แต่ในกรณีที่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดตัวนั้นน่ะมีฟองน้อยนะคะ เราสามารถใช้น้ำเนี่ยล้างน้ำเปล่าไปก่อนหนึ่งหน้าหนึ่งครั้งอ่าล้างใบหน้าหนึ่งครั้งนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้โฟมถูบริเวณหน้าก่อน แล้วก็ใช้เครื่องเนี่ยค่ะ เป็นตัวช่วยในการทำความสะอาด เป็นตัวช่วยในการซอกซอนให้มันเข้าลึกถึงบริเวณที่อาจจะมีพวก สมมุติว่าบางคนเนี่ยใช้ใช้ครีมกันแดด ใช้รองพื้นอะไรพวกนี้นะคะ มันจะมีตกค้างอยู่ใต้ผิวหนัง แล้วทำให้เกิด คือบริเวณนั้นมันเป็นรูขุมขนนะคะ พอสิ่งสกปรกมันออกมาไม่หมด มันก็ทำให้เกิดสิวอุดตันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตัวช่วยที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาวิธีแรกเลยคือวิธีของตัวเองนะคะ
นิ่มจะใช้วิธี
จะไม่ได้ใช้วิธีตามคู่มือนะคะ เดี๋ยวจะใช้ล้างหน้าก่อนหนึ่งครั้ง อืม เมื่อผิวหน้าเปียกแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่นิ่มเลือกใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Liquid Soap ของ Dermanour เช่นกันนะคะ ตัวนี้เหมาะมากสำหรับผิวที่เป็นสิวได้ง่าย มีโอกาสเกิดสิวได้ง่ายๆนะคะ ลดการเกิดสิวครั้งใหม่ด้วยนะคะ หนึ่งขวด สองร้อยห้าสิบ บาท เบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ ใช้เยอะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตัวเนื้อของ ลิควิดตัวนี้นะคะ มันไม่ค่อยมีฟองนะคะ ทุกตัวของ Dermanour ฟองจะน้อยนะคะ มันก็จะให้ผลดีกับคนที่ แบบบางทีฟองเยอะมันไม่ได้ทำให้สะอาดนะ มันเป็นการลดการระคายเคืองชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ค่อยมีฟองนะคะ ปกติเนี่ยนิ่มจะใช้แบบที่ไม่ค่อยมีฟองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้จำเป็นอะว่าจะต้องฟองมากบางทีโอ้โหฟองเลอะเทอะไปให้เปียกก่อนนะคะ แล้วค่อยคือบางครั้งเนี่ยจะใช้อุ้งมือเนี่ยใส่น้ำไว้แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดจุดแรกกันเลย เปิดเครื่องค่ะ นะคะ จากด้านข้างแก้มนะคะ บริเวณร่องจมูกเนี่ยนะคะ ออกไปด้านด้านใบหูนะคะ ต่อหนึ่งข้างเนี่ยก็เจ็ดวินาทีก็คือนับหนึ่งถึงเจ็ด สิบห้าวินาทีก็คือนับหนึ่งถึงสิบห้านะคะ แต่อันนี้ไม่ได้นับเดี๋ยวเป็นการทำคร่าวๆให้ชมนะคะ เพราะว่าอันนี้ตอนนี้คือมันยังเช้าอยู่นะคะ หน้าก็ไม่ใช่ว่ามันจะสะอาดนะคะ เพราะว่าในที่นอนเราก็จะมีพวกไรฝุ่นมีฝุ่นละออง บางคนเนี่ยแพ้นะคะ นะคะ บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวใช้เบอร์สองเลย เครื่องมันสั่นสะเทือนกำลังดีนะคะ เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ใครที่มีริ้วรอยหน้าเริ่มจะหย่อนยาน ก็ใช้เจ้าเครื่องนี้ค่ะ ใช้คลื่นเสียงในการสั่นสะเทือนนะคะ กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังไปในตัวเลยนะคะ มันก็รีแลกซ์พอสมควรนะคะ ทำให้ผิวผ่อนคลายนะคะ หนึ่งจุดผ่านไป ทีนี้นะคะ บริเวณนี่ทีโซนนะคะ จมูก รอบริมฝีปากนะคะ เดี๋ยวเราจะ เบอร์สองเลย ใช้วนนะคะ บริเวณนี้ใช้ลักษณะวนหัวแปรงนะคะ จากบนสู่ล่าง บนสู่ล่างนะคะ ว่าง่ายๆก็คือตามแนวรูขุมขนนั่นเองนะคะ จากบริเวณนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาสิวอุดตันบริเวณนี้เยอะมากนะคะ เหมือนสิวเซียนอ่ะ ก็วนไปเลยนะคะ จุดต่อไปนะคะ จุดต่อไปก็คือหน้าผากนะคะ จากเส้นตรงกลางเนี่ยค่ะ เปิดเครื่องก่อนนะ เฮ้ย เบอร์หนึ่งไม่ติด ฐานฉันอ่อน เส้นตรงกลางนี้นะคะ คือเราจะมีเส้นตรงกลางอะ เส้นตรงกลาง เส้นแสกผมนะคะ เลื่อนไปเลยค่ะ ไปด้านข้างนะคะ บริเวณเลื่อนไปตามไรผมเลยนะคะ บริเวณคิ้วก็เป็นอีกหนึ่งบริเวณเช่นกันนะคะ ที่บางทีเราทำความสะอาดไม่หมดนะคะ สำหรับใครที่มีการแต่งคิ้วเขียนตาเยอะๆเนี่ย แนะนำนะคะ ให้ล้างด้วย cleansing ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเราจะไม่สามารถ ไม่ใช่บางทีอะ เราไม่สามารถนำแปรงเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดใน ใน ในเบ้าตาเราได้ นะคะ ถึงจะบอบบาง ถึงจะขนอ่อนนุ่มเท่าไหร่ มันก็ไม่เหมาะ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบริเวณนั้นนะคะ หรือจะอาจจะแบบกระตุ้นกระตุ้นแถวนี้ก็ได้ แต่ว่าทุกวันเราจะชอบดึงขึ้นไปอย่างเงี้ย <laughs> คือกดหัวแปรงลงนิดนึงนะคะ ตัวขนมันจะไม่ไปไปหมุนทำความสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นการยก กล้ามเนื้อผิวหนังบริเวณนั้นขึ้นในตัวนะคะ เสร็จพิธีนี่คือเมื่อกี้นี้ล้างหน้าแล้วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คลิปยาว ก็เลยล้างหน้าเลยนะคะ สรุปการทำงานนะคะ ไม่ได้รู้สึกระคายเคืองผิวหน้านะคะ แต่ว่านี่อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ที่มันดูเหลืองๆเนี่ย เพราะว่านิมจะเป็นคนชอบใช้มะขามน้ำมะกับขมิ้นเนี่ยพอกผิวด้วยหลังจากล้างหน้านะคะ ยิ่งโดยเฉพาะแล้วเนี่ยหลังจากที่ใช้เครื่องนี้ทำความสะอาดนะคะ รูขุมขนถูกทำความสะอาดแบบหมดจด ค่อนข้างที่จะหมดจดเลยนะคะ ก็พอกผิวไปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รูขุมขนเปิดนะคะ ตรงนี้เนี่ย สิ่งสกปรกทั้งหลายแหล่ที่เราแบบคิดว่ามันจะไม่ ไม่เยอะแยะอะไรนะคะ มันอยู่ในนี้แล้วนะคะ ในนี้ก็จะมีพวกคราบบลัชออนนะคะ ที่เราใช้ไปสีชมพูชมพูอะไรเงี้ยติดอยู่ ก็ให้ทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วค่อยประกอบกลับเข้ามาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่แบบแต่งหน้าจัดๆแล้วก็คิดว่าล้างเครื่องสำอางไม่ค่อยสะอาดนะคะ ให้เพิ่มระยะเวลาในการใช้ แต่จริงๆเนี่ยควรมากที่จะล้างทำความสะอาดซะก่อน เพราะว่ามันมีสารบางอย่างที่มันฝังอยู่ในรูขุมขนแล้วมันออกไม่ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อเพิ่มความมั่นใจในความสะอาดของผิวหน้าลองนะคะ ลองเลยนะคะ แนะนำให้ลองเลยนะคะ เพราะว่าสาเหตุของการทำความสะอาดหน้าไม่สะอาดนี่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดสิวนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นสิวเยอะมากเนี่ยยังมี ริ้วรอยอยู่เลยนะคะ ก็ สำหรับใครที่แต่งหน้าเนี่ยให้เพิ่มระยะเวลาในการใช้เครื่องบริเวณหนึ่งเนี่ย เจ็ดถึงสิบห้า นาที วินาทีนะคะ ต่อ ต่อข้าง คือก็จนกว่าเราจะรู้สึกสะอาด และอีกหนึ่งทริคฝากไว้ด้วย เพราะว่าเราก็ลองใช้ตอนที่เราใช้เครื่องสำอางแล้วไม่ได้ไม่ได้ล้างด้วย cleansing นะคะ ถ้าเราใช้เฉพาะเจ้าตัวเครื่องนี้อย่างเดียว ถามว่ามันออกไหมมันออกค่ะ แต่ว่าสิ่งสกปรกทั้งหมดอ่ะมันจะมาติดอยู่บริเวณขนแปรง ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งรอบมันอาจจะยังไม่สะอาด แต่แนะนำให้ถอดหัวแปรงออกมาล้างน้ำก่อนหนึ่งครั้ง แล้วเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่อง แล้วก็ทำความสะอาดใหม่อีกรอบ คุณจะยังเห็นว่ามันยังมีสิ่งสกปรกของเครื่องของพวกเครื่องสำอางยังติดอยู่ในนี้นะคะ มันจะมันจะยังมีอยู่ ฉะนั้นเนี่ย อย่ามองข้ามนะคะ ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะคะ ใครทำความสะอาด คือสำหรับคนที่ผิวบาง ผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยมันมันเกิดสิวง่ายมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ตัว Dermanour นะคะ Nano Super Brush เลิศมาก